สวัสดีครับ ผมหมอมาร์คพนานฟาร์มนะครับ ก็มาอัปเดตลูกไก่ให้ชมนะครับ ชุดนี้ก็เป็น ทายาทบิ๊กฟาสนะครับ ลูกชายตัวเก่งของเจ้าบิ๊กกัปนะครับ พ่อพันธุ์หลักของพนาวันฟาร์มนะครับ กับแม่ของชุดนี้ก็คือแม่แจ้เพชรนะครับ แม่แจ้เพชรก็เป็นคู่เกิด ทองคำนะครับ ค่าตัว 20,000 นะครับ เป็นลูกสาว ของ คมพยัคฆ์นะครับ ของพี่ตั้มนะครับต่อชนะชัยนะครับ ชุดนี้ก็ได้2ตัวนะครับ ได้ไม่เยอะนะครับ ชุดแรกก็ได้2ตัวนะครับ แม่นี้ให้ลูกยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ก็เดี๋ยวชุดหน้านะครับ ผมจะ แยกแม่ ไปผสมเพชรพนมรุ้งบ้างนะครับ ผมทำกับบิ๊กฟาสมาแล้ว2ชุดนะครับ ชุดแรกก็ แบ่งไปแล้วนะครับ คู่หนึ่งผู้หนึ่งเมียหนึ่งนะครับ นี่ครับ ยังไงก็ฝากติดตามชุดนี้ด้วยนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ